สวัสดีครับ ผมชื่อมิกนะครับ เป็นสถาปนิก วันนี้เป็นโอกาสดีมากๆนะครับ ที่ได้มาเรียนศาสตร์ของฮวงจุ้ยอย่างแก่นแท้กับอาจารย์เอื้ออัครเทพ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ทุกคนมาเรียน รับรองว่าท่านจะได้อะไรกลับไปมากกว่าที่ท่านคิดแน่นอน และไม่ผิดหวังขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนฮวงจุ้ยกับอาจารย์เอื้อนะคะ อาจารย์สอนดีมากเลยค่ะ อาจารย์น่ารักแล้วก็เป็นกันเองมากกว่าที่คิดไว้เลยนะคะ แล้วก็อาจารย์จะมีเข็มทิศให้ด้วยนะคะ เรียนวันเดียวจบค่ะ เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เราสามารถไปประยุกต์ใช้ในในชีวิตประจำวันของเรา แล้วก็ชีวิตของเราได้นะคะ การเรียนฮวงจุ้ยก็เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็มีส่วนในการดำเนินชีวิตด้วยค่ะ ก็เรียนวันเดียวจบนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆมาเรียนกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ
ฟ้าเปิดทางนำพาให้มาพบ แล้ว ท่านหมอเอื้ออัครเทพผู้ยังรู้ฟ้า ดิน
สวัสดีครับ ผม พลศักดิ์ทรัพย์บางอย่างนะครับ ชื่อเล่นชื่อเอ สนใจวิชาฮวงจุ้ยมานานแล้ว เพียงแต่ว่า ได้ไปดู ศึกษาหรือ เริ่มก็ยังไม่สนยังไม่แน่ใจว่าที่จะเรียนนั้นเป็นยังไง จนแน่กระทั่งมาเจออาจารย์เอื้อท่านนี้ท่านได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ ในแบบฉบับรวบรัด เนื้อๆไม่ต้อง เป็นเรื่องยาก ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายและสบายๆนะครับ ผมสงสัยมานานแล้วว่าไอ้แดงๆนี่คืออะไร คือหล่อแก นะครับ ซึ่งอาจารย์อธิบายทุกมุมทุกละเอียดทุกความ การใช้งานเกี่ยวกับการใช้เกี่ยวกับรายละเอียดที่ใช้ ผมสงสัยว่ามันคืออะไร สงสัยมาตลอดว่าใช้จำเป็นหรือไม่คนที่จะเป็นนักดูฮวงจุ้ยต้องใช้ พอมามารู้เสร็จภายในถึงไม่ถึงระยะเวลา สามสี่ ชั่วโมงผมทำความเข้าใจกับตัวนี้ได้ นะครับคุณก็จะเป็นสามารถที่จะดูฮวงจุ้ยได้ นะครับส่วนรายละเอียดนั้นอยู่ในนี้ นะครับบอกไม่ได้ครับทุกอย่างเอาไปใช้งาน นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่า วิชานี้คุ้มครับมาเรียนแล้วเราไปใช้งานอย่างมีศิลปะที่แท้จริงคุณก็จะเป็นหมอดูที่ มีประสิทธิภาพในการดูอย่างมีความสุขขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเรียนดูฮวงจุ้ยกับอาจารย์เอื้อนะครับ ด้วย เข็มทิศฮวงจุ้ยภาษาไทยนะครับ ก็ ดีครับได้ความรู้เยอะดีมากแล้วก็ได้เข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เป็นภาษาไทยด้วยดูง่ายครับ แล้วก็ มีประโยชน์นะครับ คือคือตอนมาก็ไม่ทราบอะไรเลย ตอนนี้ได้ความรู้ไปเยอะ อาจารย์ก็สอนง่ายตรงประเด็นที่ต้องใช้งานจริงเข้าใจง่ายเลยครับ สามารถ กลับไปดูของตัวเองดูที่บ้านที่ทำงานอะไรได้เลยนะครับ เวลาเรียนก็ไม่นานประมาณครึ่งวัน ก็ก็เข้าใจเลยครับ ก็สำหรับใครที่สนใจ อยากดูฮวงจุ้ยหรืออะไรครับ เอาไปเสริมที่บ้านที่ทำงานตัวเองอะไรครับ ก็ ลองดูก็ได้ครับ ติดต่ออาจารย์มาครับ เยี่ยมเลยครับ
ฟ้าเปิดทางนำพาให้มาพบ แล้ว ท่านหมอเอื้ออัครเทพผู้ยังรู้ฟ้า ดิน
ครับวันนี้ก็ได้มาร่ำเรียนศึกษาวิชาฮวงจุ้ยจากอาจารย์เอื้อนะครับ แล้วก็เรียนพร้อมกับเข็มทิศภาษาไทย ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของอาจารย์เอื้อแต่เพียงผู้เดียวนะครับ มีการแปลอย่างถูกต้องดูง่ายสบายตานะครับ เรียนกับอาจารย์เอื้อครึ่งวันจบนะครับ เอาแต่เนื้อเนื้อเน้นเน้นนะครับ รู้จริงนำไปใช้จริงสนใจนะครับ ไปปรึกษาอาจารย์เอื้อได้นะครับ
ถ้าพูดถึงหนึ่งในความสำเร็จที่ผมได้ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเรื่องที่คุณอาจจะไม่เชื่อแต่ว่าสิ่งที่ผมคำนึงถึงก็คือฮวงจุ้ยเรื่องทิศเรื่องประตูหน้าต่างเรื่องทางเข้าทางออกพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่เราควรที่จะคำนึงถึงถ้าสนใจที่จะให้อาจารย์เอื้อนะครับผมขอแนะนำเลยอาจารย์เอื้อเนี่ยจะเป็นหมอดูฮวงจุ้ยที่สุดยอดมากคนหนึ่งครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำเรื่องฮวงจุ้ยผมแนะนำอาจารย์เอื้ออัครเทพครับ
ฟ้าเปิดทางนำพาให้มาพบ แล้ว ท่านหมอเอื้ออัครเทพผู้ยังรู้ฟ้า ดิน